คือย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ สิบ ปีที่เพิ่งเข้าสู่วงการตอนนั้นเนี่ยคลินิกที่ทำงานอยู่อะค่ะ จะต้องมีเครื่องล้างลำไส้คือเครื่อง colon hydrotherapy ด้วยความที่เราอะต้องใช้เครื่องนี้กับคนไข้เนาะเราก็ต้องการที่จะรู้ว่าเราจะไปหาเรียนได้ยังไง คือตอนนั้นในเมืองไทยมันไม่ได้มีที่สอน เราก็มีโอกาสได้ไปที่สหรัฐอเมริกาที่แคลิฟอร์เนีย ก็ได้ทุนจากมอรังสิตไป แล้วตอนนั้นที่เราไปเรียนเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยเรื่องของ gut health อะมันไม่ใช่แค่คุณแบบว่ามาสวนล้างลำไส้ดีท็อกซ์ลำไส้ แล้วในช่วงระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมี paper ออกมาเยอะแยะเลยว่าสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้เราอะมันเกี่ยวข้องกับหลากหลายระบบ ตับก็ดี ปรับสมดุลฮอร์โมน ลำไส้คือสมองที่สอง เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสารสื่อประสาทในสมองอะมันสังเคราะห์มาจากจุลินทรีย์ในลำไส้ ผิวพรรณของเราก็ดี ก็เกี่ยวข้องกับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ คือทั้งหมดอะมันลิงก์กันไปหมดเลย แล้วยิ่งเรามาดูแลคนไข้แบบองค์รวมอะเรายิ่งต้องมาปรับที่ลำไส้ปรับที่ gut เพราะถ้าเกิดว่า gut เรามันไม่ดีอะค่ะ มันรวนทุกระบบ หมอจะเล่าเรื่อง Twin Research คือเขาเอาฝาแฝดที่ติต่างว่ามันมี genetic เหมือนกัน เพราะคือคุณคือฝาแฝดเหมือน แต่ว่ามันมีแฝดคนหนึ่งอ้วน อีกคนหนึ่งผอม แล้วเขาก็มีสมมติฐานว่าคนอ้วนกับคนผอมน่าจะต้องมีอะไรที่มัน unique ที่มันแตกต่างกัน และนั่นก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้ เขาพบว่าคนที่อ้วนเนี่ยมันมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการเผาผลาญเนี่ยมันน้อยกว่าคนที่ผอม และคนที่อ้วนก็มีความหลากหลายทางจุลินทรีย์น้อยกว่าคนที่ผอม นี่ก็เลยทำให้เราเริ่มมีการศึกษามากยิ่งขึ้นว่าทำยังไงถึงจะมีสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้แล้วก็ในร่างกายของเราได้ดี ไม่เชื่อหมอเวชศาสตร์ชะลอวัย เราจะเชื่อใครคะ?